หนึ่ง สอง สาม ไป สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับบังรินอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้บังรินก็ไปแข่งว่าวเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าเรือแล้วครับผม เราจะออกเดินทางขับเรือกันประมาณ 3 วันนะครับทุกคน โอเค นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือแล้วนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ที่เกาะกลางครับผม จังหวัดกระบี่ครับผม ถ้าใครชอบก็มาเที่ยวกันได้ครับผม ก็ท่าเรือก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ขับประมาณ 5 นาทีครับผม ตอนนี้สภาพอากาศนะครับผม 70 ที่จะเล่นไม่ได้ครับผม เพราะว่าฝน อากาศฝนคือครึ้มมากเลยครับผม นี่ เขียวปึ๊ด ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราต้องขึ้นรถสามล้อก่อนนะครับผม
ไปทุกคน
ซ้อนว่าวไว้ก่อนที่บังเอียด
ต้องมาโทรตามเขาแล้วว่าเขาแข่งกันเนี่ยแต่เราไม่รู้
โอเคครับผม ตอนนี้ก็นะ เราก็ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนนะครับผม
บางริน
สนามแข่งอยู่ตรงไหนครับผม
ไปจะประกาศก่อนเฮ้ย รถเลย
โอ้ย
คุณมาบางริน
ให้ตายสิ เดี๋ยวลงไปถามก่อนนะ มันเขาแข่งกันตรงไหน
นั่นน่ะ ติดเร ติดเรก็มา
ก็นัด 4 โมง ตอนนี้บ่าย 3 53 ยังอีก 7 นาทีครับผม ใช่ เดี๋ยวต้องไปรอก่อนนะครับผม
โอ้ย จุด จุด จุด
อันนี้ตี 3 15 55 เลย
ตีเต้น่ารัก โอเค
2 hours later.
โอเคผม ตอนนี้ก็ถึงสนามแล้วครับผม ผมจะให้ดูบรรยากาศสนามว่าวนะครับผม คือมีแต่ขี้วัวครับผม นี่ครับผม ครับผมตอนนี้ก็ จุดที่เขาจะแข่งว่าวนะครับผมตอนนี้ก็มีเพื่อนฝูง ผู้ชมอยู่ด้านหลังครับผม โอเคเยอะเลยครับผม <laughs> นั่นแหละครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรอรับชมตอนที่ เราจะเริ่มปล่อยว่าวกันเลยนะครับทุกคน นับสามนับสามนับสาม
ดึงให้ตัง
ของมัดก็ยาวกว่าของผมเลยแบบ ของผมถึงนัดเลยอันนี้
แข่งกันแข่งกันเลยบอก
โอเค พร้อมมึงนี่
หนึ่ง สองสามไป
โอ้ขึ้นโอ้ยนัดปังดิน เร็ว
ได้ชมครับผม
นู่นครับท่านผู้ชม บอย
ครับผมนี่นะ
แล้วมา
วันนี้แข่งกับบังหมาดนะครับผมเมื่อกี้บังหมาดแทงหยาบแต่ว่าว่าวตกแล้วครับผม
ดึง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 มาเลย
ส่วนของผมก็อยู่ตรงนี้ครับผมนิ่งๆครับผม
เอามานี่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 
โอเคนี่ของบังหมาดกำลังขึ้นมาครับผม
เล็กน้องเล็ก
ตกแล้วของรินจนรักแล้ว
เรียบร้อยของผมหล่นแล้วนะ
เดี๋ยวมึงมาเดี๋ยวใจเย็น เอาปล่อยแล้วเดี๋ยวมาใหม่ของมาไม่เป็นไร
ไปดิบ้าง
หลักโดบัง
โอเคครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมที่บังรินได้ถ่ายคลิปไม่จบนะเพราะว่า จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้แข่งนะเพราะว่า มันมีอุปสรรคเพราะว่าฝนมันตกครับผมก็เลยไม่ได้แข่งต่อบังรินก็เลยทดลองแข่งกับของบังหมาดดูนะครับผมว่ามันจะขึ้นเป็นยังไงบ้างแต่ของบังหมาดก็ยังไม่ได้เอาตัวจริงลงมาแข่งทีนะครับผม ก็ เดี๋ยวต่อด้วย EP ที่2นะครับผมคลิปต่อไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆครับทุกคนก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคืนนี้บ๊ายบาย